เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปกันที่ภูทับเบิก ยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งตั้งชื่อตามหมู่บ้านม้งนะคะ ที่ชื่อว่าหมู่บ้านม้งทับเบิก ครั้งหนึ่งในชีวิตภูนี้คุณต้องไปเยือน เอาแค่ทางขึ้นภูนี่ก็สุดยอดมากเลยค่ะ คือถ้ารถสภาพไม่ดีเนี่ยขอแนะนำว่าอย่าขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นยอดที่สูงมาก แล้วทางก็ค่อนข้างคดเคี้ยวสูงชันเป็นบางตอน บางช่วงบางตอนด้วย แต่ว่าความงามของระยะทางที่ขึ้นไปภูอะงามไปตลอดนะคะ แล้วขึ้นไปถึงภูเนี่ยก็สวยสุดๆค่ะ วิวสวยสุดๆ แล้วก็สวยในทุกฤดูกาลด้วย ส่วนที่พักน่ะเพียบไม่ต้องกังวลนะคะ มีทั้งที่กางเต็นท์ มีทั้งที่ที่ว่าเป็นบ้านพักค่ะ มีหลายราคาเริ่มต้นที่ 1,200 บาท สำหรับที่กางเต็นท์ก็มีทั้งที่ที่ว่าเราสามารถที่จะเช่าเพื่อเอาเต็นท์ไปกางเอง หรือเช่าเต็นท์นะคะ ซึ่งก็ราคาอยู่ประมาณเหยียบๆเท่าๆกับราคาเริ่มต้นของการพักบ้านพักเลยล่ะค่ะ ซึ่งสำหรับคนแก่เนี่ยไม่เหมาะที่จะไปนอนนะคะ เพราะว่าอากาศช่วงกลางคืนเนี่ยหนาวเย็นมาก ถ้าวัยรุ่นน่ะพอไปนอนเต็นท์ไหวค่ะ แต่ถ้าอายุมากแล้วเนี่ยขอแนะนำบ้านพักนะคะ จะฟินกว่าเยอะเลยค่ะ สำหรับช่วงเช้าถึงไม่ต้องตื่นเช้ามาก ก็ได้บรรยากาศของหมอกค่ะ เพราะว่าหมอกจะลงหนามาก สามารถที่จะเดินหามุมถ่ายรูปได้ทั้งภูเนี่ยในขณะที่ไม่ต้องตื่นเช้ามากนะคะสำหรับคนที่อยากจะนอนฟินๆสบายๆ แล้วถ่ายรูปสวยๆ ก็ยังนอนตื่นสายได้นะคะ ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะชมตลาดผักผลไม้ของชาวเผ่าม้งเขานะคะ มีผักผลไม้สดๆ ไว้ให้เลือกซื้อเลือกชม เลือกซื้อเป็นของฝากกันเยอะแยะสวยๆเลยค่ะ ภูทับเบิกเนี่ยถ้าใครได้ไปแล้วการันตีความติดใจนะคะ แล้วก็ไปได้ทุกฤดูกาลด้วย